มาหรือยัง โอเคมาแล้ว มาหรือยังเช็คเสียงสัญญาณสักครู่นะครับ test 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 เสียงสัญญาณมาหรือยัง ทดสอบ1 2 3โอเคมาแล้ว มาหรือยัง
โอเคเสียงน่าจะมาแล้ว
เช็คเสียงสัญญาณสักครู่นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคค้างไว้จากคราวก่อน คราวนี้จะเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นเซตอะไรนะโออิชิโปเกมอน ไปได้มาสักพักแล้วลืมวางไว้จนลืม นะครับมันจะมีของการ์ด promo โออิชิ ส่วนมากเก็บสะสมแหละ จะเป็นชุด gift set นะครับ หาได้ตามเซเว่นก็จะมีกระบอกชมพูกระบอกเหลืองรู้สึกจะได้สีเหลืองมา มันจะมีต้องเท้าความเริ่มต้นก่อนตอนแรกมันจะมีโปรตัวนี้3ขวดแถม1ใบ แถมซองสุ่ม นะครับ นี่ก็ไปลองหาซื้อได้ แล้วก็ไปลองค้นแล้วก็จะมีการ์ดอยู่ประมาณ10แบบเอาไว้สะสมซะมากกว่าก็จะมีโลโก้โออิชิอยู่ตรงนี้ หลักๆที่ตามหากันน่าจะเป็นจิราชิ เพราะมันจะมี ability ตรงนี้ความสามารถพิเศษ นอกนั้นก็มีเก็บปิกาชูนี่แหละถือเก็บให้ครบนะครับทั้ง10แบบ เพราะดูราคาใน Shopee ก็แรงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> 1,300ลองดูแล้วกันเดี๋ยวมาดูของจริงการสั่งได้ที่ CPO ครับมีให้สั่ง จะมีแบบกระป๋องเหลืองกับกระป๋อง เหมือนกัน แถมน้ำ1แล้วก็มีกระบอกน้ำ1อันแล้วก็มี ซองสุ่ม1อันสุ่มนี่คือสุ่มจริงๆนะครับ มีทั้งสีเหลืองสีชมพู ก็เก็บไว้สะสมได้139 บาทเข้าไปค้นในสินค้าโปเกมอนก็ไม่เจอนะ โอเคก็ไม่เป็นไร มาดูของจริงกันดีกว่า กล้องมุมบน โอเค น่าจะเป็นประมาณนี้ โอเค น่าจะต้องเซตกล้องอีกนิดนึง โอเค น่าจะตรงละ ก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อย ก็ได้มาเป็นเซตเนี่ยครับ ลายสวยอยู่ ของโออิชิ มีตำหนิเล็กน้อย <laughs> เหลืออันเดียวนะครับ ข้างหลังก็มีเขียนไว้ว่าสุ่มอะไรบ้าง นั่นจะเป็นเซตการ์ดเดียวกัน นะครับ น่าจะเป็นเซตเดียวกัน อ๋อ มีเปิดไฟไว้ เพราะว่าอยู่มันมีแสงสะท้อน ปิดเรียบร้อย นะครับ เป็นเซตโออิชิกินที น่าจะเหมือนกับเซตที่แถมก่อนหน้านี้ แต่จัดเป็นกล่อง ถ้าหายครบก็แบบ 3 อัน บริโภคก่อนปีหน้ากุมภา คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มาแกะกันดีกว่า ก็มีตำหนิตรงนี้หน่อย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ ก็เป็นเซตใหญ่เลย มีกระบอกน้ำ ดึงมันออกมา เป็นฝาเปิดแบบนี้ ก็มีขวดโออิชิ กับ การ์ด ดึงออกมาทั้งชุด ก็น่าจะได้ประมาณนี้ อลังการเหลือเกิน ก็จะมี2การ์ด 1 มีกระป๋อง โอ้ ใหญ่กว่าที่คิดเลย แล้วก็ขวดน้ำ แล้วก็เป็นขวด เนี่ยครบแล้ว1ชุด กระบอกก็ใช้ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวลองแกะดู <laughs> ก็โอเค ถ้าเป็นไอ้ แก้วเก็บความเย็นลายโปเกมอนเหรอ ไม่มีมั้ง นะครับ ก็เป็นกระป๋องน้ำ แล้วก็เป็นโออิชิขนาด 350 มิล นะครับ ลายโปเกมอน มาดูโปรโมกันดีกว่า มันเขียนไว้ อันนี้ก็เป็นเซต ก่อนล่าสุด ล่าสุดนี้เป็นอะไรฮะ อนาคตเลยใช่ไหม อันนี้เป็น Scarlet Violet อยู่ เป็นชุดเบื้องต้น สุ่ม 10 ใบ โออิชิ เดี๋ยวมาลองเปิดดูได้อะไรดี ได้พิคาชูครับ จะเป็นอันนี้ โอเค ถือว่าโชคดี ก็เก็บไว้นะครับ เป็นที่ระทึก โชคดีได้พิคาชู ใส่ซองไว้ เก็บเป็น คอลเลกชัน ซองมีตำหนิหน่อย ไม่เป็นไร ก็จะเป็น ก็เอาไว้เป็นร่างเบื้องต้นได้ โอเค เรียบร้อย จบวันนี้ จบ ได้ <laughs> พิกาชูมา โอเค เป็นการ์ดโฮโลแกรมฟลอยนั่นแหละครับ สีก็โอเคอยู่นะ โอเค จบ กลับไปที่อันแรก อ้อลืม ยังไม่ได้แกะไอ้นี่เลยรีบเกิน พิกาชูแยกออกไป กระบอกน้ำยังไม่ได้รีวิวกระบอกน้ำเลย เข้ามาครับปึ๊บ แกะมันออกมา ก็น่าจะเป็นกระบอกพลาสติกปกติละมั้ง100 กว่าบาท เฉพาะตัวซองขายแยกก็น่าจะประมาณ 40-60 บาทละมั้ง นะครับ ก็เป็นสกรีนโปเกมอน ทำลายสวยอยู่นะสีเหลือง ส่วน อันนี้มันทำอะไรได้เนี่ย จุกเหรอ ดึงไม่ได้ด้วยหรือเปล่า เปิดดูสิ อ๋อเลื่อนได้ เป็นอย่างนี้เลื่อนอ๋อเอาไปเลื่อนปะโถโอเค แล้วก็เป็นกึ่งๆฉนวน กันความร้อน กี่มิลเนี่ย ความจุ26 ออนซ์ครับ770 มิล ขนาด 10 คูณ 24 เซน โอเคถือว่าใหญ่อยู่ ก็ใส่น้ำแข็งได้เรียบร้อย สไลด์เปิดปิดตรงนี้ได้ก็โอเคอยู่นะ มีสายห้อย โอเค ใช้ได้ครับ จบคราวนี้จบสมบูรณ์แล้ว กลับมา โอเคกลับมาของเราจบละ ก็ใครอยากได้ก็ไปตามหาเอาน่าจะมีแล้วมั้งตอนนี้เซเว่นน่าจะได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วมั้งช่วงก่อนปิดเทอม อ๋อตั้งแต่28 มีนา นี่ก็วันที่10แล้วน่าจะสัปดาห์กว่าแล้วโอเคลองดูอันนี้ก็สีชมพูยังไม่เห็นเนาะ ใครจะไปตามเก็บก็ไปตามได้นะครับ เนี่ยครับ10แบบตรงนี้ได้พิกาชูมาแล้ว โอเค ขอให้โชคดีในการตามหานะครับ ไว้เจอกันคราวหน้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วย วันนี้ก็น่าจะเท่านี้ ไว้เจอกันคราวหน้านะครับสวัสดี